สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาๆ ตึกแห ตึกแหนำกัน ได้บ่
ได้อยู่
ได้หลายอยู่บ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาหว่านแหหมู่บ้านประมงมื้อนี้ ได้ถืกอยู่
ป๊าดโธ่ มีแต่โตใหญ่ๆ แน่นี่นะ มันเหลื่อมก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง ยับขึ้นมา ยับขึ้นมา
โอ้ย หลุดละ
ตัวใหญ่แท้ พุ้น
โอ้ ต้องปลาพี่น้องเอ้ย ถืกอยู่มื้อนี้ ก็ได้อยู่
ปลาโผ โผพี่น้อง
หว่านบาดเดียวนะ
มีแต่ตัวใหญ่
หว่านบาดเดียวในฮ่มนี่พี่น้องเอ้ย
ปลามันตายแดดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แดดก็แดด จนเป็นเงาหลึบๆๆ อยู่
โอ้ย กลัวปลาตายแดด
ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย เหงื่อแตกเหงื่อแตน มึงดูผู้ มีแต่โตใหญ่ แต่ม่วนบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาตึกแหนำกัน ไผอยู่ใกล้อยู่ไกล
โอ้ เกือบส่ำแขนเลย
ยื้อให้เบิ่งแน่ ป๊าดโต
ส่ำแขนเลย
แต่สะออนเนาะพ่อแม่พี่น้อง 2 บาทก็พอกินแล้วเนาะ
มันได้พุ่นน่ะ ป๊าดโต ใหญ่เลย
แต่ม่วนอีหลี
บาดเดียวเนาะ มันเข้าฮ่ม
จะได้ปลาแล้วเจ้าสิไปเฮ็ดหยังกินเนาะนี่
ว้าย ก้อยอันตัว ส้มแข่ว ป๊าดโตพี่น้อง
สำคัญหน้าผู้จับเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ มาเด้อ ไผอยากได้มาเอาเด้อ สิตึกให้ มา มา มาตึกนำกันอยู่ครัวบ้านประมงนี่ เป็นทะเลได้นี่ กว้าง
มานำหมู่เนาะ หมู่อยู่ร้านอาหารครัวประมง
อันนี้ก็เป็นร้านอาหารเขาเจ้าเนาะ
ไสมาริมทะเลเนาะ ก็อย่าลืมแวะหมู่บ้านประมงเด้อ ร้านอาหารหมู่บ้านประมง
คักขนาดปลา
ข้าวแซ่บเด้อ
สะออนเด้
มีแต่โตใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย น่ะ
แกงส้มกิน แกงส้มกิน
ได้สัก 2 บาทเนี่ย โอ้ย กลับจ้ะเนี่ย
มันแดดเนาะ ปลามันก็เลยออก
ปลามันเข้าฮ่ม ปลามันออก
มันอันนั้นตายเหย้าเด้
มันแดด สิตายเหย้า เว้าไปทุกคลิปทุกแดน
อ้าว เว้าให้
มีแต่คนละสิตายแดด
เว้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งจังเว้าแนวมันบ่ถืกเนาะ
พุด ปลากะโตใหญ่ส่ำคนตึก
ไปๆ นำมา นำมา โอ้ คักอีหลี มา มา ระวังเด้อ เปลือกหอย
หอยหลายหลายนี่ มีแต่เปลือกมัน
หว่านยากหน่อยนะ
ปลากล้าลงอยู่บ่นี่ ตาย่านแท้ พะละลงนี่สิบ่ได้กินฮอดปลาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ปลาทั้งปลาทั้งคนได้นี่ มันตึกกะหกจักหน่อยเนาะ มันบ่ล่มบ่นี่ ล่มเด้
โอ้ มันสิล่มอยู่บ่ล่ะ
ป้า มึงดูนี่ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูน้ำนี่ เอาละนั่น พูน ปลาโต พูน ผู้ปลา พ่อแม่พี่น้อง พูน ปลาเป็นตาม่วนบ่ผู้ ไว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  ปลาโตผู้ ป๊าดโธ่ พ่อแม่พี่น้อง ตาสะออนบ่นี่ ข่อยเห็นข่อยยังสะออนเด้นี่ ป๊าดโธ่
เบิ่งคนหว่านแหน่
พาวพาว นี่ อันนี้คนหว่านเนาะ ปลาก็ใหญ่ คนก็
โอ้ย พุ้นน่
ะ คักคักคัก
ส่ำแขนเลย
ตากแห้งเลยเนี่ย เมือเนี่ย ป๊าดโธ่
พี่น้อง ส่ำแขนเลย
บวบวบวบอยู่นี่ ทางหลังนี่
ติดน้ำ ติดน้ำจักหน่อย
อุ้ย เฮ้ย ไปแล้วนี่ จับเอาแม
หมานอีหลีมื้อนี้ หมาน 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 มีแต่โตใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย หว่าน 2 บาท
นี่ 2 บาท เกือบเต็มคุถังเลยนี่ แล้วจั่งเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย เบิ่งนี้ เบิ่งปลานี้
นี่ปลานี่
พุ้นน่ะ คนปลาเนี่ย
หลายขนาดพู้น
คนเนี่ย
ป๊าดโธ่ ตาสะออนแท้
ป๊าดโธ่ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ เนาะ มันเป็นแหย่ทะเลออกมาเนาะ มันเลยมาหว่านนำหมู่ มันเป็นแหย่ทะเลออกมา มันเลยได้นะพี่น้อง
กว้างอีหลีเด้นี่พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเอาปลานี่แหละ
โอ้ สิเต็มถังเลยนี่
เต็มถังเลยนี่ ปลา 2 บาทเลยพ่อแม่พี่น้องนี่ สะออนอยู่บ่
โอ้ พุ้นน่ะ มีแต่โตใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย
เจว่าสิคุณอยากซื้อเด้นี่ คำโตใหญ่ เอาไปแกงขาย
โอ้
ป๊า คักเนาะ คักคักคัก ได้จัก 3 บาท 10 บาทก็พอแล้วนี่
นี่นะ
คักขนาด
โอ้ คักคักคักอีหลี ม่วนอยู่ ม่วนอยู่ ได้จั่งซี้ม่วนอยู่ อันบักส่ำ 2 นิ้วนี่ติดอยู่พี่น้องเอ้ย บักน้อยๆ ส่ำโป้งมือขึ้นไปนี่นะ หลุดเบิด อันนี้ติดแต่บักใหญ่ๆ นี่ ซื้อแหใหญ่พุ้นเนาะ แห 2 เซนว่ะ มันแหน้อยกว่านี้ โอ้ย
คักขนาด
กลับเลยเฮานี่ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ตึกจั่งซี้ก็ม่วนอยู่
เฮ้ย ลา
มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละ แบตก็สิเบิดแหละ
อย่าลืมกดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ช่องกี้สาวลาวเด้อ ช่องยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย ปลา
ตอนสุดท้ายเบิ่งปลา เบิ่งปลานี่
ยังบ่ทันเบิดเลยนี่
ยังบ่เบิดเลยนี่
นี่ๆ โอ้
เอาลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย
พ้อกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย